สวัสดีครับ 360 Ongsa Fitness วันนี้ก็จะมาแนะนำสปินไบค์ตัวใหม่นะครับของเมอราดกับทาง 360 Ongsa Fitness ตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมแอป HeroMap กับเมอราดได้นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันในการปั่นจักรยานนะครับตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะครับปรับความหนืดได้ 32 ระดับ น้ำหนักจานอยู่ที่ 8 กิโลรองรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้ถึง 120 กิโลนะครับมาในส่วนของหน้าจอเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนหน้าจอนะครับถ้าหมุนตรงนี้จะเป็นในส่วนของการเพิ่มความหนืดในกรณีที่เราเริ่มเล่นแล้วก็กดเขาย้ำลงไปหนึ่งครั้งนี่ก็จะเป็นการเริ่มใช้งานแล้วนะครับสมมุติผมหมุนหนึ่งทีเลขตรงนี้จะขึ้นนี่คือระดับความหนืดสมมุติผมหมุนไปเลย32ระดับนะครับก็จะสุดที่32ระดับปรับความหนืดด้วยไฟฟ้าแล้วในส่วนของถ้านั่งในการปั่นตัวนี้จะออกแบบมาให้เหมาะสมกับคนที่ปั่นจักรยานเสือหมอบเสือภูเขาอยู่แล้วนะครับมี paddle shift ให้ในกรณีเราเพิ่มลดเกียร์เหมือนเราปั่นจริงๆนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเกียร์ ฝั่งนี้ก็ลดเกียร์นะครับผมมีตรงนี้ให้เป็นในส่วนของวางแท็บเล็ตหรือ iPad นะครับในส่วนของตรงนี้ปรับช่วงคอขึ้นลงนะครับบางคน ต้องการปรับในส่วนของคอตรงนี้บางคนไม่อยากก้มเท่าไหร่อย่างตรงนี้ช่วงเบาะวิธีการวัดง่ายๆนะครับ ยกขาขึ้นปุ๊บนี่คือตำแหน่งขาผมที่ควรใช้งานนะครับแต่เราต้องเผื่อเรื่องของรองเท้านิดหนึ่งอันนี้ผมไม่ได้ใส่รองเท้า วิธีการเบรกนะครับสังเกตว่าจะมีแถบแดงตรงนี้จะเป็นเบรกอย่างเดียวเลยสมมุติผมปั่นอยู่ผมเบรกปุ๊บ นะครับ ทีนี้วิธีท่านั่งมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด3แบบหลักๆท่านั่งก็จับตรงนี้ นะครับบาร์ตรงปกติ อันนี้ก็จะเป็นท่าที่เน้นใช้ในส่วนของ paddle shift หรือมือเกียร์นะครับอันนี้ก็ท่าหมอบ ยืนสปรินได้ไหมได้นะครับเดี๋ยวผมลอง เพิ่มความหนืดเยอะนิดหนึ่ง หรือผู้ใช้งานท่านไหนนะครับที่มีรองเท้า cleat เสือหมอบเสือภูเขาอยู่แล้วสามารถเปลี่ยนเป็นบันได cleat ได้นะครับผม ถัดมาในส่วนของฟังก์ชันเพิ่มเติมความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้เป็นสลิงนะครับคล้องกับหัวเกี่ยวล็อกเวลาใช้งานคือปึ๊บ แล้วก็เอามาเกี่ยวกับบันได แค่นี้เลย ถามว่าทำไมต้องเกี่ยวไว้เผื่อบางทีเด็กๆมาเล่นนะครับตัวนี้ด้วยความที่ว่าเขาเป็นเหมือน fixed gear หรือจักรยานที่ไม่ได้มีฟรี เวลาหยุดปั่นปั๊บมันจะตีขานะครับ โอเค ครับผมแล้วก็เรื่องเคลื่อนย้ายตัวนี้สามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วย มีล้อด้านหน้านะครับในการเคลื่อนย้ายก็คือกระโดดเขาแล้วก็เข็นได้เลยนะครับประมาณนี้อันนี้ผมจะไม่เข็นผมก็เตะท้าย